สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับทาอีกแล้วและอยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ Toyota Sienta นะคะ วันนี้ลูกค้าเข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้านะคะ พร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ เดี๋ยวมีฟังก์ชันอะไรบ้างตามมาชมกันเลยค่ะ เริ่มด้วยที่ด้านหน้าก่อนเลยนะคะ จะมีในส่วนของตัวสวิตช์นะคะ สามารถสั่งเปิดปิดจากตำแหน่งด้านหน้าคนขับตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวลองเปิดใช้งานกันค่ะฝาท้ายก็เปิดขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ตัวสายไฟนะคะ เก็บเรียบร้อยสวยงามเลยค่ะ จากทีมช่างมืออาชีพของเราเลยนะคะ และที่ด้านหลังนะคะ สามารถสั่งปิดได้จากตำแหน่งสวิตช์ตัวนี้ได้เลยนี่ยังมีในส่วนของตัว safety ที่เป็นระบบกันหนีบด้วยนะคะ ตัวฝาท้ายก็เด้งกลับขึ้นไปแบบนี้เลย รับรองว่าลูกค้าใช้งานนะคะ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะคะเดี๋ยวปิดให้ดูอีกครั้ง เราก็มีในส่วนของปุ่มเปิดเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะ ใช้ของเดิมได้เลย แค่กดแล้วปล่อยแบบนี้ได้เลยค่ะ ตัวฝาท้ายนะคะ ก็ทำงานแบบนี้เลย เราไม่ต้องออกแรงดันหรือว่าดึงขึ้นให้หนักมือแล้วนะคะ ต่อไปเป็นในส่วนของตัวรีโมทค่ะ เราใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าได้เลย อันนี้ก็ไม่มีการตัดต่อดัดแปลงใดๆนะคะ เดี๋ยวถากดใช้งานให้ดู นี่ง่ายมากๆเลยค่ะ กดไปที่ปุ่มคลายล็อกสามครั้งเท่านั้นเอง สั่งได้ทั้งเปิดและปิดเลยนะคะ ต่อไปเป็นในส่วนของตัว kick sensor นะคะ ตำแหน่งจะอยู่ฝั่งนี้เลยค่ะ เดี๋ยวลองเตะใช้งานกัน นี่นะคะ เซ็นเซอร์นะคะ แม่นยำมากๆเลยนะคะ สั่งได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดได้เลย ใช้งานง่ายๆนะคะ เตะแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะคะ หากใครนะคะที่ใช้รถ Toyota Sienta สนใจอยากติดตั้งในส่วนของตัวฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะแบบนี้ อย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามานะคะ ที่ร้าน JSPRO ค่ะ หรือจะ add ไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันก่อนก็ได้นะคะ จะมีตัว at sign ตามด้วย JSPRO ได้เลยค่ะ เรายินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวขอฝากผลงานในรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอปิดให้ดูอีกครั้งค่ะ